สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดไทม์ไลน์ นโยบายรัฐบาลนะครับเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่เรารอคอยนโยบายรัฐบาลเงินดิจิตอล wallet มาเป็นแรมวันแรมปีแล้วนะครับเรามากางไทม์ไลน์กันชัดๆกันเลยดีกว่านะครับเมื่อไหร่เราจะได้เงินดิจิตอล wallet นะครับพร้อมแล้วนะครับเรามาลุยกันเลยนะครับ วันที่ 10 กรกฎาคม 67 นะครับมีการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดิจิตอล wallet ในทุกประเด็นเพื่อสรุปรายละเอียดทั้งหมดนะครับ วันที่ 15 กรกฎาคม 67 นะครับนำเสนอเข้าที่ประชุมดิจิตอล wallet ชุดใหญ่นะครับซึ่งมีนายกเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ วันที่ 24 กรกฎาคม 67 นายกจะเป็นประธานแถลงรายละเอียดดิจิตอล wallet 10,000 บาทที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ วันที่ 30 กรกฎาคม 67 นะครับเสนอครม.อนุมัติโครงการคาดว่าเริ่มเปิดลงทะเบียนได้ในวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับสำหรับแถลงรายละเอียดดิจิตอล wallet นะครับวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับจะประกาศไทม์ไลน์วันเปิดลงทะเบียนของร้านค้าประชาชนและยืนยันตัวตนแอปพลิเคชันที่ใช้ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับรายละเอียดแอปพลิเคชันทางรัฐหลักฐานสิ่งที่ประชาชนจะต้องเตรียมตัวและเม็ดเงินถึงมือประชาชนได้ในไตรมาสที่ 4 ของปี 67 แน่นอนนะครับตอนนี้นะครับขอแนะนำเพื่อนสมัครแอปทางรัฐเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ารัฐบาลประกาศให้ลงทะเบียนดิจิตอล wallet 10,000 บาทนะครับเราจะได้ไม่ต้องลงทะเบียนพร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับ ระบบมันอาจจะล่มได้นะครับเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับเราลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับสำหรับคลิปข่าวสารไทม์ไลน์ดิจิตอล wallet 10,000 บาทก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อชมคลิปใหม่ๆและข่าวสารดีๆจากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ